ข่าววงในล่าสุดนะผมนะเฮนรี่แม็กไกวร์นะผมนะมีแนวโน้มย้ายร่วมทีมกับเวสต์แฮมในหน้าร้อนนี้นะผมนะตามการเปิดเผยจากฟาบิโอโรมาโน่นะผมนะ โดยในการย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมของแม็กไกวร์เนี่ยต้องยุติลงหลังจากนักเตะปฏิเสธร่วมงานกับขุนค้อน แม้ว่าฝ่ายขุนค้อนจะสามารถผ่านข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับผมนะ กระทั่งนะครับผมนะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโรมาโน่เผยว่าท่าทีของแม็กไกวร์เนี่ยเปลี่ยนไปและพร้อมกลับมาพิจารณาข้อเสนอจากทางเวสต์แฮมอีกครั้งนะผมนะ หลังมีรายงานขุนค้อนเตรียมกลับมาหารือกับผีแดงอีกรอบนะผมนะ โดยการหารือรอบใหม่เนี่ยอาจจะลงเอยในสัญญายืมตัวนะผมนะซึ่งต้องดูท่าทีปีศาจแดงด้วยนะว่าจะยอมให้เรื่องนี้ลงเอยด้วยเงื่อนไขดังกล่าวหรือไม่นะผมนะ ต้องติดตามกันต่อไปนะผมนะสำหรับแม็กไกวร์นะว่าจะย้ายไปขุนค้อนหรือเปล่านะผมนะ